รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการคัดข่าวเด่นค่ะทุกค่ำคืนวันอาทิตย์นะคะ 20:30 น.โดยประมาณค่ะกับเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็ในช่วงท้ายของรายการวันนี้ค่ะเราจะไปสนทนากันนะคะกับท่านเลขาธิการกพร.ค่ะว่าด้วยเรื่องการขับเคลื่อนภาครัฐสู่ระบบราชการ 4.0 ซึ่งน่าสนใจมากๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามข่าวกันก่อนค่ะ
รัฐบาลจ่ายเงินให้กับผู้มีรายได้น้อยในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว หลังเลื่อนมาจากสัปดาห์ก่อน ธนาคารรัฐทั้ง 3 แห่งเร่งโอนเงิน พบยังมีผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติ ยังไม่มีบัญชีเงินฝากจำนวนมาก เร่งให้มาเปิดบัญชีกับธนาคาร โดยไม่ต้องนำเงินเข้าฝาก เพื่อจะได้โอนเงินให้ทันภายในวันที่ 30 ธันวาคมตามที่กำหนด คณะรัฐมนตรีออกมาตรการช็อปช่วยชาติกระตุ้นเศรษฐกิจท้ายปี ให้ประชาชนที่ซื้อสินค้าและบริการนำใบเสร็จมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 15,000 บาท ยกเว้นสินค้าจำพวกเหล้าบุหรี่ไวน์รถยนต์รถจักรยานยนต์ค่าน้ำมันและก๊าซเติมยานพาหนะคาดเงินสะพัด 20,000 ล้านบาท กรมศุลกากรระบุผลตรวจสอบบริษัทซูเปอร์ซาร่าในประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นบริษัทลูกของเบสรินกรุ๊ปผู้นำเข้ารถเมล์ NGV สำแดงที่มาเป็นเท็จ พบเป็นการนำเข้ารถยนต์สำเร็จรูปจากจีน 489 คัน ต้องเสียภาษีพร้อมค่าปรับรวมกว่า 900 ล้านบาท ด้านเบสรินอ้างเข้าใจผิด พร้อมจ่ายภาษีและค่าปรับสำหรับรถล็อตแรก 100 คัน เพื่อให้ทันส่งมอบ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติประกันชีวิต และร่างพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย ที่กระทรวงการคลังได้ปรับปรุงให้สอดคล้องกับแนวทางปฏิบัติของธุรกิจ และสภาวะการปัจจุบัน โดยมีบทบัญญัติเพื่อป้องกันการฉ้อฉลทั้งจากตัวแทนประกันและผู้ทำประกัน การปรับปรุงหลักเกณฑ์ในการกำกับดูแลบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ตัวแทนประกันภัยนายหน้าประกันภัย ตลอดจนผู้ประเมินวินาศภัยให้เหมาะสมยิ่งขึ้น นายเปาโล เจนติโลนีเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอิตาลีอย่างเป็นทางการ แทนนายมาติโอ เรนซีที่ลาออกจากตำแหน่งไปเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังพ่ายแพ้การลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่นายเรนซีเป็นผู้ผลักดัน อย่างไรก็ตามนายเปาโล เจนติโลนีระบุจะยังคงสานต่อการทำงานอย่างสร้างสรรค์ตามแนวทางของรัฐบาลนายเรนซีต่อไป
อุบัติเหตุทางถนนในประเทศไทยเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้แต่ละปีมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 16,000 ราย และบาดเจ็บมากกว่า 500,000 คน บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด จึงได้มีแผนดำเนินงาน การสร้างจิตสำนึกรักความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยการจัดทำโครงการถนนปลอดภัยในสถานศึกษา RVP Road Safety Camp ขึ้น โดยมีการขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบัน ด้วยการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้เยาวชนและนักเรียนนักศึกษา ตระหนักในเรื่องความปลอดภัยเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งในการเดินทางมาสถานศึกษาชุมชน และภายในสถานศึกษา ซึ่งกิจกรรมชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษาแบ่งเป็น2ส่วนได้แก่ การฝึกอบรมภาคทฤษฎี ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรเบื้องต้น เพื่อการใช้รถใช้ถนนที่ถูกต้อง การให้ความรู้เรื่องพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และการฝึกภาคปฏิบัติ ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเฉพาะการฝึกการใช้รถใช้ถนนให้ถูกกฎจราจร ในถนนจำลองที่บริษัทกลางจัดทำขึ้น เพื่อใช้ในโครงการโดยเฉพาะ ทั้งนี้สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจะต้องจัดตั้งเป็นชมรมขึ้นภายใต้ชื่อ ชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้การขับเคลื่อนกิจกรรมดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่น โดยมีการจัดแสดงพลังของน้องๆเยาวชนทั่วประเทศ แผนการนำเสนอผลงานและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ภายใต้แนวคิด เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำเสนอ ซึ่งปัจจุบันมีชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา ที่บริษัทกลางได้สนับสนุนมาตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบัน จำนวนกว่า 479 ชมรมทุกจังหวัดทั่วประเทศ สำหรับสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในรอบ 1 สัปดาห์ระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 ธันวาคม 2559 ของศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด และเครือข่ายรับแจ้ง www.thairsc.com พบว่ามีผู้เสียชีวิต 175 รายและบาดเจ็บ 24,000 คน
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.ขอเชิญร่วมพิธีมอบรางวัลการประกวดเรื่องสั้นแอนิเมชัน Animation Contest 2016 นะคะซึ่งจัดขึ้นในโครงการรณรงค์สื่อสารเสริมสร้างธรรมาภิบาลร่วมต้านทุจริตนะคะในหัวข้อการต่อต้านคอร์รัปชันและหัวข้อการบริการประชาชนอย่างมีธรรมาภิบาลนะคะเพื่อสร้างความตระหนักรู้ปลูกจิตสำนึกให้กับข้าราชการและประชาชนภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษานะคะในเรื่องของการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบค่ะโดยมีท่านดร.ทศพร สิริสัมพันธ์เลขาธิการกพร.นะคะเป็นประธานในพิธีค่ะภายในงานนะคะยังมีการบรรยายพิเศษค่ะในหัวข้อ Government 4.0 โปร่งใสไร้คอร์รัปชันนะคะจัดขึ้นที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะในวันพุธที่ 21 ธันวาคมนี้นะคะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่ www.opdc.go.th ค่ะ
ปรากฏการณ์ Blue Power แรงจริง ประหยัดจริง ทะยานไปข้างหน้าอย่างเหนือชั้น ด้วยฟังก์ชันล้ำสมัย
คุณล่ะ Blue Power หรือยัง
Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ที่ผ่านมาประชาชนที่ติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐพบกับความไม่สะดวก เพื่อแก้ปัญหานี้ ภาครัฐจึงให้มีพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พ.ศ. 2558 รับรู้ข้อมูลการติดต่อราชการจากคู่มือสำหรับประชาชน ตั้งแต่วิธีการยื่นคำขอ ช่องทางการให้บริการ ระยะเวลาการพิจารณา หลักฐานที่ใช้ ค่าธรรมเนียม พบกับคู่มือสำหรับประชาชนได้ที่ www.info.go.th หน่วยงานราชการที่ไปติดต่อ หรือสายด่วน 1111 ต่อ 22
ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อ เมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์ หรือสอบถามได้ที่ 024011111 ซื้อทัวร์ปลอดภัย มั่นใจตรวจสอบได้
ตาวิเศษตา
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
ตาวิเศษเห็นนะ
ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
ตาวิเศษเห็นนะ
ไม่มีที่ใดที่พลังความดีไปไม่ถึง ใหม่สุด Isuzu V-Cross Max 4x4 พลังดีเปลี่ยนโลก
สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด SCG มอบทุนการศึกษาฝีมือชนคนสร้างชาติ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาในรอบวันกับ Hotspot ค่ะ
นิตยสารฟรองซ์ฟุตบอลจัดงานประกาศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีหรือบอลลงดอร์ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ฟรองซ์ฟุตบอลไม่ได้ร่วมกับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าโดยจัดงานประกาศรางวัลนี้ขึ้นเองใช้ชื่อเพียงบอลลงดอร์และในปีนี้มีผู้ผ่านเข้ามาชิงรางวัลนี้3รายคือคริสเตียโน โรนัลโดจากเรอัลมาดริด ลีโอเนล เมสซี่จากบาร์เซโลนาและอองตวนกรีซมันน์แนวรุกจากแอตเลติโกมาดริด และเป็นโรนัลโดดาวยิงกัปตันทีมชาติโปรตุเกสที่คว้ารางวัลฟุตบอลทองคำเป็นสมัยที่ 4 ต่อจากปี 2008 2013 และ 2014 นักเตะวัย 31 ปีสร้างผลงานยิง 51 ประตูจาก 54 เกมที่ลงเล่นให้ราชันชุดขาวกับทีมชาติโปรตุเกสพร้อมทางพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 11 รวมทั้งเกียรติยศสูงสุดนำทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ยูโร 2016 ที่ประเทศฝรั่งเศสส่งผลให้โรนัลโดคว้ารางวัลนี้ 4 สมัยไล่ตามสถิติของเมสซี่ที่เหนือกว่าแค่สมัยเดียวเท่านั้น สำหรับการคว้ารางวัลฟุตบอลทองคำครั้งนี้ของโรนัลโดไม่ได้สร้างความประหลาดใจมากนักเนื่องจากผลงานที่โดดเด่นและก่อนหน้านี้ได้มีภาพหลุดหน้าปกนิตยสารฟรองซ์ฟุตบอลที่โรนัลโดใส่สูทพร้อมกับชูรางวัลลูกบอลทองคำขึ้นปกหลุดออกมา
The participating clubs.
พิธีจับสลากประกบคู่ในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลถ้วยรายการใหญ่ทวีปเอเชีย AFC แชมเปี้ยนลีก 2017 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
One
กิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดในฐานะแชมป์ไทยลีกปี
champion and finalist
2016 ได้สิทธิ์ผ่านเข้ามาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติเป็นครั้งแรกอยู่ในสาย E ร่วมกับคาชิมะแอนท์เลอร์แชมป์เจลีกของญี่ปุ่นและรอลุ้นอีก
China.
2 ทีมจากรอบเพลย์ออฟ
The league
คือผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟที่มีเซี่ยงไฮ้เซินหัวจากจีน
Randy it will be
บิดแบลนโลจากออสเตรเลียโกบอลจากฟิลิปปินส์แทมปิเนสโลเวอร์จากสิงคโปร์ และผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟที่มีเจจูยูไนเต็ดจากเกาหลีใต้กิชฉีจากฮ่องกงฮานอย
Western Sydney
TNT ของเวียดนาม
champion Muangthong United.
โดย SCG เมืองทองยูไนเต็ดจะประเดิมสนามนัดแรกในการออกไปเยือนทีมชนะในรอบเพลย์ออฟในวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ปีหน้า ขณะที่ตัวแทนจากประเทศไทยอีก 2 ทีมที่ได้เล่นในบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีกจะลงเตะรอบคัดเลือกรอบ 2 โดยแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีกจะเปิดบ้านพบกับยะโฮดารุนทาซิมของมาเลเซียและสุโขทัย FC แชมป์ FA คัพจะต้อนรับการมาเยือนของยาดานาบอลของเมียนมาในวันที่ 31 มกราคมปีหน้าทีมชนะจะเข้ารอบเพลย์ออฟเพื่อลุ้นเข้ารอบแบ่งกลุ่มต่อไป
Placed in G4.
ปิดท้ายที่การแข่งขันแบดมินตันรายการเจจูวิกตอร์โคเรียมาสเตอร์แชมเปี้ยนชิพกลางปีโกชิงรางวัลรวมประมาณ 4,200,000 บาทที่เมืองเจจูประเทศเกาหลีใต้รอบชิงชนะเลิศในประเภทคู่ผสมเจ้าบาสเดชพลพัววรานุเคราะห์คู่กับปอป้อซับซิลีแต้รัตนชัยคู่มือ 14 ของโลกและมือ 2 ของรายการชาวไทยพบกับโคซังฮยุนกับคิมฮานาคู่มือ 1 ของโลกและมือ 1 ของรายการจากเกาหลีใต้ ผลปรากฏว่าคู่ของไทยต้านทานการตบที่หนักหน่วงของเจ้าถิ่นไม่ไหวแพ้ไป 0-2 เกมคะแนน 19-21 และ 16-21 ได้เพียงรองแชมป์รับเงินรางวัลประมาณ 159,600 บาทซึ่งนับเป็นรองแชมป์รายการที่ 2 หลังจากเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเข้าชิงชนะเลิศรายการไซเอ็ดโมดี้อินเตอร์เนชั่นแนลกลางปีโกลที่อินเดีย ส่วนคู่เกาหลีใต้คว้าแชมป์รับเงินรางวัลประมาณ 331,800 บาท
Year's mixed doubles champions have
ที่ผ่านมาประชาชนที่ติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐพบกับความไม่สะดวกเพื่อแก้ปัญหานี้ภาครัฐจึงให้มีพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพ.ศ. 2558 รับรู้ข้อมูลการติดต่อราชการจากคู่มือสำหรับประชาชนตั้งแต่วิธีการยื่นคำขอช่องทางการให้บริการระยะเวลาการพิจารณาหลักฐานที่ใช้ค่าธรรมเนียมพบกับคู่มือสำหรับประชาชนได้ที่ www.info.go.th หน่วยงานราชการที่ไปติดต่อหรือสายด่วน 1111 ต่อ 22
ทัวร์ลวงส่วนใหญ่จะใช้วิธีขายแพ็กเกจทัวร์ผ่านเว็บไซต์ทั้งๆที่บริษัทแจ้งปิดกิจการไปแล้ว ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อเมื่อซื้อทัวร์ควรเลือกใช้บริการจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบข้อมูลบริษัทนำเที่ยวได้ทางเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ 024011111 ซื้อทัวร์ปลอดภัยมั่นใจตรวจสอบได้
ที่ผ่านมาประชาชนที่ติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐพบกับความไม่สะดวกเพื่อแก้ปัญหานี้ภาครัฐจึงให้มีพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพ.ศ. 2558 รับรู้ข้อมูลการติดต่อราชการจากคู่มือสำหรับประชาชนตั้งแต่วิธีการยื่นคำขอช่องทางการให้บริการระยะเวลาการพิจารณาหลักฐานที่ใช้ค่าธรรมเนียมพบกับคู่มือสำหรับประชาชนได้ที่ www.info.go.th หน่วยงานราชการที่ไปติดต่อหรือสายด่วน 1111 ต่อ 22
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค SCG มอบทุน
ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการคัดข่าวเด่นของเรานะคะได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านดร.ทศพร สิริสัมพันธ์นะคะเลขาธิการของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือว่ากพรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับครับ
ค่ะ เรียนถามท่านดร.ทศพรนะคะเพราะว่าพวกเราทั่วๆไปเนี่ยจะได้ยินคำว่า Thailand 4.0 นะคะอยากจะให้ท่านได้
ครับ
ให้ข้อมูลเชิงสรุปกับพวกเรานะเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันว่าเอ๊ะไทยแลนด์ 4.0 ที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้กรุณาพูดถึงเนี่ยคืออะไรคะท่าน
ครับ Thailand 4.0 ก็คือความพยายามที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับหลุดพ้นจากประเทศที่เป็นอยู่ในกับดักของประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะหรือ middle income trap นะครับ Thailand 4.0 เนี่ยนะครับหัวใจของมันก็คือเราพยายามจะต่อยอดพยายามสร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยนะครับหัวใจของ Thailand 4.0 ก็คือว่าเราจะต้องเอานวัตกรรมนะครับเข้ามาต่อยอด ของดีที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับยกตัวอย่างเช่นที่ผมดูแลอยู่ในเรื่องของคณะกรรมการกนจ.ซึ่งดูแลในเรื่องของจังหวัดกลุ่มจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยเราก็ทำงานแบบ Thailand 1.0 2.0 นะครับของจังหวัดลำปางเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจังหวัดตัวอย่างที่เรานำเสนอในที่ประชุมกนจ.ก็จะเห็นได้ว่าจังหวัดลำปางเนี่ยมีการผลิตสับปะรดจำนวนมากนะครับประมาณ 7-8 หมื่นตันต่อปีนะครับแต่สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราส่งออกไปขายเป็นตันๆนะครับมูลค่ารวมทั้งหมดก็ได้ประมาณปีละ 300-400 ล้านบาทนะครับฉะนั้นถ้าคิดแบบ Thailand 4.0 เนี่ยนะครับเราก็จะต้องทำให้ ชาวไร่ชาวนาของเราเนี่ยนะครับเป็นผู้ประกอบการที่ฉลาดมากขึ้นที่เราเรียกว่าเป็น Smart Farmer นะครับฉะนั้นแทนที่จะส่งออกขายเป็นตันๆเป็นกิโลแบบปัจจุบันซึ่งอาจจะผันผวนตามภาวะเศรษฐกิจโลกแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเอานวัตกรรมเข้ามาใส่
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าทางชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบว่ามีนวัตกรรมอะไรบ้าง
ใช่
ตรงนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาคราชการภาคเอกชนก็จะต้องไปแนะนำนะครับสิ่งที่จะแนะนำได้ก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยนะครับก็มีความต้องการที่จะ ได้เอนไซม์จากสับปะรดนะครับเอนไซม์สับปะรดเนี่ยนะครับก็เป็นที่ต้องการมากของตลาดในยุโรปและสหรัฐอเมริกาเพราะว่าหนึ่งก็คือจะเอามาใช้ในเรื่องของช่วยในเรื่องสุขภาพนะครับ
อ๋อค่ะ
อันที่สองก็คือเอาไปใส่พวกเนื้อสัตว์อะไรต่างๆที่ทำให้ ยุ่ยแล้วก็ย่อยง่ายนะครับเหมาะสำหรับการรับประทานเขาก็มีตลาดที่ต้องการมากนะครับในตลาดในยุโรปแล้วก็อเมริกาสิ่งที่เราขาดไปตอนนี้เท่านั้นเองก็คือเอาผลผลิตของสับปะรดเนี่ยนะครับมาใส่อินโนเวชันแล้วก็หาโรงงานในการที่จะผลิตสับปะรดเนี่ยนะครับก้านสับปะรด เนื้อสับปะรดน้ำสับปะรดเนี่ยให้เป็นเอนไซม์พอถ้าเป็นเอนไซม์ได้เนี่ยนะครับขายก็จะได้ประมาณปีละ900ถึง900ล้านถึง1,000 ล้าน
โอ้โหเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกเยอะ
นี่คือเพิ่มมูลค่าขึ้นประมาณ
ค่ะ
3 เท่าจากเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าสิ่งที่รัฐบาลกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองสมคิดพยายามเน้นในเรื่องของการสร้าง เรียกว่าเศรษฐกิจฐานรากนะครับ local economy ก็คือว่า ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้ประกอบการเอกชนมาเขาก็จะได้ประโยชน์จากกระบวนการนี้ไปแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าให้ชาวบ้านนี่แหละนะครับรวมตัวเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากขึ้น
ค่ะ
เช่นรวมตัวในรูปของสหกรณ์หรืออาจจะมีบริษัทที่จิตอาสาเข้าไปช่วยในแง่ของการทำเป็น social enterprise หรือว่าคล้ายๆกับบริษัทประชารัฐรักษาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
เข้าไปช่วยตั้งโรงงานนะครับเพื่อที่จะผลิต ตัวเอนไซม์เหล่านี้ให้กับชาวบ้านนะครับแล้วเราก็เอาไปส่งออกนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็คือขบวนการที่เรียกว่า
ค่ะ
value creation คือการสร้างคุณค่าจากของที่เรามีอยู่นะครับ
ค่ะ โอ้
ฉะนั้นตรงนี้คิดดูครับเรามีประเทศไทยอยู่ทั้งหมด76 จังหวัดนะครับ
ใช่ค่ะ
76 จังหวัดนี่ก็คือเครื่องยนต์76 เครื่องยนต์นะครับถ้าเราสามารถทำให้ทุกจังหวัดเนี่ยนะครับเอาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เนี่ยนะครับมาแปรรูปมาสร้างคุณค่าเพิ่มเราก็จะได้ คุณค่าเพิ่มมากขึ้นได้ตัวเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าถ้ากลไกนี้เนี่ยนะครับเจ้าของโรงงานเนี่ยคือชุมชนคือสหกรณ์หรือ Social Enterprise กำไรที่จะได้มาเพิ่มขึ้นจาก300ล้านเป็น900ล้านเนี่ยก็จะเป็นผลให้กับชุมชนนั่นเองประชาชนนั่นเองนะครับนี่ก็คือระบบใหม่
ประชาชน ค่ะ
Thailand 4.0 แล้วก็ระบบประชารัฐที่เรากำลังเดินหน้ากันไปครับ
อ๋อฟังท่านดร.ทศพรพูดแล้วเห็นภาพนะฮะเข้าใจง่ายเลยนะคะคราวนี้พอมีการปรับเปลี่ยนให้ไทยแลนด์ไปเป็นไทยแลนด์ 4.0 ที่ท่านว่า หน่วยงานภาครัฐเราอะนะต้องมีการปฏิรูปมีการปรับตัวยังไงบ้างไหมคะท่านจะได้ทันการกันนะคะ
ครับระบบราชการเองก็จะต้องเป็นระบบราชการ 4.0 นะครับที่จริงท่านนายกเองก็ได้ให้นโยบายในตอนที่ประชุมเรื่องงบประมาณประจำปีนี้ไปแล้วนะครับต้องเป็นกระทรวง
ค่ะ
4.0 ต้องเป็นจังหวัด 4.0 นะครับทีนี้ระบบราชการ 4.0 เนี่ยหมายความว่าอย่างไงใช่ไหมครับ
ทำยังไง ค่ะ ค่ะ
Thailand 4.0 ผมอธิบายคุณอนุมาไปแล้วนะครับถ้าเป็นระบบราชการ
เข้าใจ
4.0 ก็คือว่าเราเองก็คงจะต้องทำงานในลักษณะที่ยึดเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางมากขึ้นนะครับในการทำงานเราก็จะต้องคิดว่าประชาชนจะได้อะไรเป็นอันดับแรกนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ลำปางหรือว่าเกษตรกรจังหวัดลำปางพาณิชย์จังหวัดลำปางอะไรต่างๆก็ต้องมานั่งคิดนะครับว่าจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะช่วย พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับในจังหวัดเนี่ยให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังไงนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็คือจุดที่เราจะต้องเปลี่ยนที่เรียกว่าความคิดหรือว่า
ประชาชนยังไง ค่ะ
mindset ของภาคราชการนะครับก่อนทำอะไรก็ต้องถามเสมอว่าแล้วประชาชนจะได้อะไรนะครับ
เป็นโจทย์เลยใช่ไหมคะท่าน
เป็นโจทย์เลยนะครับนอกจากนั้น
ค่ะ
ในระบบของระบบราชการ 4.0 เนี่ยนะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนวัตกรรมนะครับในขณะนี้เนี่ยเมื่อ Thailand 4.0 เขาจะนวัตกรรมต่อยอดในเรื่องคุณค่าภาคราชการเองก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนวัตกรรมในการที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าต่อประชาชนหรือ Public Value ให้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมยกให้ฟังใช่ไหมครับทางจังหวัดเองก็ต้องเริ่มคิดแล้วนะครับว่าจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับให้มีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นยังไงรวมทั้งงานของตัวเราเองเนี่ยจะทำยังไงในวันนี้เนี่ยนะครับก็เข้าสู่ระบบที่เรียกว่า Digital Thailand ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะมีข้อมูลในภาครัฐจำนวนเยอะมากเลยนะครับที่เราเรียกว่า Big Data เนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ภาคราชการเนี่ยจะต้องทำก็คือลองเอามาคิดดูนะครับว่าวิเคราะห์ดูว่าในขณะนี้เนี่ย ใน ส่วนที่เรารับผิดชอบเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับตัวอย่างเช่นอันนี้ก็มาจากที่ประชุมกนจ.ที่นำเสนอท่านนายกไปเหมือนกันนะครับผมก็ลองเอาวิเคราะห์ดูมิติหนึ่งในเรื่องของมิติการศึกษาเอาคะแนน O-NET ของเด็กเนี่ยมาดูนะครับแล้วก็ลองจัดจังหวัด
อืมค่ะ
ออกมาเป็น4 tier ก็จะมีบางจังหวัดเนี่ยนะครับตกอยู่ในเรียกว่า tier ที่4ก็คือจังหวัดนั้นเนี่ยคะแนน O-NET ค่อนข้างต่ำมากนะครับ
ต่ำกว่า อ๋อ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในฐานะที่ดูแลจังหวัดนี้ก็ต้องมานั่งคิดกันละนะครับจะทำยังไง
จะทำให้ลูกหลานยังไงมีคุณภาพการศึกษาอ๋อ
ให้ฉลาดขึ้นได้ยังไงใช่ครับฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า
อ๋อดีค่ะ
Digital Government ใช่ไหมครับก็คือพอเป็น Digital Government แล้วข้อมูลมันพรั่งพรูหลั่งเข้ามาเยอะระบบราชการเนี่ยเราเก็บข้อมูลจากประชาชนเยอะ
ค่ะ
คุณอนุมามาติดต่อราชการก็ต้อง กรอกข้อมูลมีการเก็บข้อมูลแต่เรามีแต่ข้อมูลนะไม่ได้เอาข้อมูลเนี่ยมาสังเคราะห์ในเชิงเป็นข้อมูลอัจฉริยะหรือเป็น intelligence เพื่อที่จะตอบโจทย์แก้ไขปัญหาประชาชน
วันนี้ถ้าได้ข้อมูลอย่างนี้มานะจะช่วยเยอะมากเลยนะท่าน
ครับ ครับฉะนั้นระบบราชการเองก็จะต้องหัดเอาข้อมูลพวกนี้นะครับมาแปลงมาเป็นตัวนโยบายเป็นตัวมาตรการในการแก้ไขปัญหาฉะนั้น ที่ผมได้ไปสัมมนาที่ประเทศเกาหลีมาเขาก็พยายามผลักดันประเทศเขาออกมาในลักษณะนี้นะครับเขาก็บอกว่าต่อไปนี้ระบบราชการเนี่ยนะครับไม่ใช่รอให้ประชาชนมาขอว่าควรจะได้บริการอะไรแต่ราชการจะต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็คิดไปล่วงหน้าว่าประชาชนต้องการอะไรฉะนั้นตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่เยอะว่าประชาชนขาดเหลือเรื่องอะไรฉะนั้นคุณก็จะต้องเตรียมไปแก้ไขปัญหานี้หรือมองไปข้างหน้านะครับวิเคราะห์แล้วนะครับในเขตพื้นที่ของเรามีอาชญากรรมเยอะจะเตรียมการป้องกันปัญหานั้นยังไง
คือบริการประชาชนเต็มที่เลยนะ วันนี้ได้ทุกด้านเลยนะ
ครับฉะนั้นระบบราชการ 4.0 ที่จะไปได้กับ Thailand 4.0 ก็ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วก็ต้องใช้นวัตกรรมใช้ข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยนะครับเพื่อตอบโจทย์ให้กับประชาชนเราต้องการให้เป็น citizen centric ก็หมายความว่าเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางฉะนั้นก็ต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่าประชาชนจะได้อะไรและเราต้องเตรียมส่งมอบบริการเตรียมมาตรการเตรียมแผนงานของเราก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นครับ
อยากจะให้ท่านเลยค่ะพูดถึงภาพใหญ่ที่จะส่งผลถ้าหากว่าระบบราชการของเรานะคะสามารถเป็นระบบราชการ 4.0 ได้นะมันจะส่งผลอะไรกับประชาชนกับประเทศชาติโดยรวมของเราคะ
ครับสิ่งที่ประชาชนจะได้รับก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยจะดีขึ้นนะครับถ้าระบบราชการเราทำงานในเชิงรุกเอาข้อมูลมาคิดวิเคราะห์แล้วก็คิดนโยบายโครงการต่างๆเพื่อดักรอปัญหาได้นะครับประชาชนก็จะมีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าทำอย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะครับ ลองคิดดูเชื่อมโยงกันในภาครัฐนะครับกระทรวงพาณิชย์ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับวันนี้ตลาดเขาต้องการอะไรเอาข้อมูลตรงนี้มาคุยในพื้นที่ของเราดูซิ
ค่ะ
ว่าเราสามารถจะ แปรรูปหรือว่าใส่ value ลงไปใส่นวัตกรรมขึ้นไปเพื่อที่จะผลิตสินค้าบางชนิดแล้วออกไปขายในตลาดได้อันนี้ก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ประชาชนชาวไทยเนี่ยดีขึ้นฉะนั้นถ้าระบบราชการ 4.0 ปรับวิธีการคิดปรับวิธีการทำงานก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไทยเนี่ยดีขึ้นครับ
เรียกว่าเป็นประโยชน์ของพวกเราทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมคะว่าประชาชนในที่นี้ข้าราชการเราก็คือประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันก็คือประโยชน์ของพวกเราโดยรวมนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ท่านผู้ชมคะทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระดีๆของรายการคัดข่าวเด่นกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า 20:30 น.ทาง NBT แห่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ